เอา
นอนเลยเด้อนอนเลยเด้อ
ทูน่ามารับจ้างขนดิน พอได้เงินซื้อขนมให้ผู้มารับจ้างเงินพ่อใหญ่
เอาไปเงินตัวใหญ่
<laughs> เออพอได้เงินพ่อใหญ่ซื้อขนม <laughs> เฮ็ด เพื่อสิแล้วพุ่น
ไม่ได้ พนักงานนี้บ่ได้บ่ยังเหลือหอมเดียว
ขนดิน พนักงานนี้มาตั้งแต่หอมผู้เดียว
เก่งแต่ว่าหอมนี่
เข้าไปเล่นแล้วพุ่น
อืม
เขาไปเบิ่ง
อืม เฮ็ดได้จักอันเลย
โอ้ย โอ้ย
ออกหมด รับจ้างขนดินซื้อขนม หาเงินซื้อขนมขึ้นไปสูงเลยตกลงหันโท
ส่วนใหญ่กว่าก้นใหญ่
มาส่วนอายุลุ่มพี่
บ่ได้ บ่ได้คือเราได้ ว่าเอาไปใส่หน้าไปไงดินเท่าไรอยู่เฮ้ย
เอาตักตัก
มือก็บ่ได้พออีร้อย ดินเท่านี้แล้ว
เอาไปทอกเอาไปทอกมานี่
บ่ได้เอาไปคูด
แล้วก็อยู่นี่นะ ยังขึ้นอยู่นี่อยู่ โอ้โอ้โอ้
ทอกทอก
เอามาทางนี้เด้อ
<laughs> สิทับไม่ใหญ่ซะ
มาทางนี้เด้อ มีไงลบประทันเด้มีไงนอนอยู่นี่ลุกลุกบ่ได้
รถสิทับไม่ใหญ่
เอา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 โอ้โอ้ยเก่งเดี๋ยว
ถอกลง
เทลงลูก
ผู้หลายเติบแล้วได้ผู้
บ่ลงไหนเทลงอีกย่อเกิน เออเออ
ดำลงดำลง
แก่ละจะได้แล้ว
แล้วก็ได้เสี่ยวหนึ่งไป
เก่งเก่งเก่ง
เอามา
เที่ยวละบาทป้าดผู้หลายเที่ยวก็หลายบาทนะลูก
เที่ยวละบาทไม่ใหญ่ปะ
เที่ยวละบาท
อ่ะเฮ็ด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 
หนึ่งเงินก็บ่มีสองลูกหลานคน
รถละพันรถละพัน
เฮ้ย
ก็บอกว่า
รับจ้างขนดินเขาเฮือนให้พ่อใหญ่พาย
โตในกระโต
รถละบาทรถละบาท
จะเที่ยวเลยนับมาเด้อลูกเด้อ
มาจากเที่ยวแล้วนับเอา
บ่จื้อเด้อ
เมื่อยแล้วพักผ่อนเนอะขึ้นไปสูงหน่อยตี ลงมามันก็ออกหมดแหละ ใส่แรงงานเด็กมันนี่ มา
ร้อยได้ก็เช่าบาทเชื่อหวานเอาไปได้เช่าบาทหวานไปกินขนมเลยได้ รถมาหนึ่งเลย
โอ้ได้ส่วนหนึ่งก็ไปถอก ไปอยู่ไป
เราไปขอผู้บ่าวผู้มือแรงผู้บ่าวมามือแรงสิเดี๋ยว
ดูอีหลี คนดินเขาเฮือนให้แม่ใหญ่ให้พ่อใหญ่ผู้ดำลงดำลง ปีนลงเลยปีนลงทั้งข้างเลยเออ
แล้วมาทาง
ดูเด้
ฮะ นี่ก็
คนดินเขาเฮือนให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่พาย
เอ้ยวันไปอยู่นี่แหละคนนี้อยู่
คนดินเขาเฮือนรถ มาถอกเสาในสองรถนะ
หวาน คิดโทรมา
ถอยเข่าถอยเข่า
ส่วนส่วนส่วน
อ่ะส่วนส่วนผู้
คือว่าว่า
พนักงานขนดินกำลังมาเพิ่ม
เล็กสัก
ไปถ่ายแล้วเขาได้มุมกล่องจะถูก
มาส่วนนี้มา
เอาให้อ้ายเฮ็ดบัดนี้อ้ายเฮ็ดบัดนี้เออพักผ่อนบัดนี้ พักผ่อนพักผ่อนให้พนักงานใหญ่เขาเฮ็ดผู้
ไอ้เอ็ดตัวก็นั่งเด้
ไปซุกไปส่วนมึงนะ
เรียนกัน
ส่วนชุบเสียชุบบริการ
เสียสุขบริการไหม
เอาว่าแต่พูดบ่อย
หนึ่งสองสามสี่สี่ห้อง เพื่อสิเต็มมันเนี่ยโทร สี่หามือ ลุยลุยจัดการจัดการ
อุ้ย
ไปได้เมื่อยปะ
มาส่วนมา
แหม่พอแล้วอีหลานนะพอแล้ววันนี้ เมื่อยละ